เจ้าป่าเจ้าเขาครับ
มันไม่ชัดเลยอ่ะ
สวัสดี แอบแก่ผู้แก่ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาแล้ว
จะเครื่องอื่นอีกเครื่องไหม
นะครับช่วงนี้นะครับขอเช็ค
oppo ไหม
sound ครับเช็คเสียงเช็คระบบ
ขึ้นแบบที่หนูบอกนั่นแหละ
นะครับก่อนทำการแสดงนะครับคืนนี้
ลงตรงนี้ ขึ้นแป๊บเดียวคนดูตั้งเยอะไม่หน่อย
นะครับในรูปแบบรำวงย้อนยุคนะครับผมของตัวนี้สาวครับ
สวัสดีค่ะ ภาพกล้องยายหน่อยไม่ดีนะคะ กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยายหน่อยว่าจะลองเปลี่ยนกล้องใหม่ดู
เออ
สวัสดีค่ะ
นะ ลงขึ้นแบบที่หนูบอกนั่นแหละ มันอาจจะชัดก็ได้นะหน่อย
การเชิญได้แข่งมันครับผมขอเช็ค sound เช็คเสียงครับเช็คระบบ นะครับก่อนทำการแสดงเบอร์นี้ นะครับผมกับทีมงานของเราในรูปแบบนะครับรูปแบบรำวงย้อนยุคนะครับย้อนสมัยนะครับผม
สวัสดีนะคะมา
นางรำวงของเรานะครับผม
นี่นะคะโต๊ะจีเรานั่งอยู่นี่นะคะขอบคุณนะคะนี่นะคะสิ
แต่งตัวยังเนาะ
โต๊ะ43ป้าท้ายบ้านนะคะสิ
สาวรำวงกับมีแต่คนสวยๆ
โอ้ยทัวร์อิสระมาแล้ว
พี่น้องบ้านจำปาดง โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคารัดหม แอนมองเบิงฟ้าโอ้บ้านนาที่เคยเชิญชมวันนี้บ้านนาระทม
รถทัวร์พี่อิสระมาแล้วนะคะตีโน
ถึงผมเพราะความแห้งแล้ง
่นะ
โอ้บ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ เล่ จากนาให้ด้วยเรียวรวมบ้านนาแต่ข้าจากมาจากบ้านนาได้รักฟังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าปราณีร้องพี่คอยพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาจากบ้านนาทำนาเรื่อยไปเห็นทิวกอไผ่เอ็นไหวโอ้ใจคิดถึง บ้านนา
43
โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร จากคนที่เคยสุขที่ป่านาอา ใจก็อยากจากไปด้วยเรือรวงบ้านนาแต่ข้าจากมาจากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอบานาปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าประดีน้องพี่คอยพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาจากบ้านนาทำนาเรื่อยไป
ไอซีไปรับทัวร์ก่อนนะคะ พาลูกทัวร์มา
เห็นเพียงกอไผ่เอ็นไว้โอ้ใจคิดถึง บ้านนา
อ้าว หมายเลขเท่าไหร่อ่ะ
ไปดูผลงานเพลงครับผมข้าวไม่มีขายเดี๋ยวผลงานเพลงครับ ขณะนี้เวลา 19:47 นาที จนปัญญา ปีนี้ โอ้พี่ ไม่มีเสียเพลง ให้ พี่แต่งโอ้ยเงินใหม่ พี่จนปัญญาอยากแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โอ้พี่ไม่มีจะขาย จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขา จะ ทา เชื่อดูเถิดน้อง พี่ต้องทนทรมาน น้องจะรักพี่มากไหม เอ่ย